สวัสดีครับ ข้อสอบคณิตศาสตร์ป.4 ข้อสอบ TEDET ปี พศ 2564 ในส่วนข้อสอบระดับกลาง เราจะเริ่มต้นที่ข้อที่ 11 นะครับ มีเยลลี่อยู่ 175 ถ้วย ต่อมาซื้อเพิ่มจำนวนหนึ่ง ซึ่งสามารถแบ่งเยลลี่ทั้งหมดใส่กล่องจำนวน 6 กล่อง โดยแต่ละกล่องมีจำนวนเยลลี่เท่ากัน จงหาว่าซื้อเพิ่มน้อยที่สุดเป็นไปได้กี่ถ้วยนะครับ ถ้า 175 ก็หารด้วย 6 นะครับ จะได้ 29 เศษ 1 นะครับ ทีนี้ 29 เศษ 1 แสดงว่าต้องซื้อเพิ่มเท่าไหร่ครับ หาร 6 เศษ 1 ก็ต้องเพิ่ม 5 ครับนะครับ เอา 6 ลบ 1 ก็ได้ 5 ดังนั้นซื้อเพิ่มอีก 5 ถ้วยครับนะน้อยที่สุดคำตอบคือ 5 ครับ มาดูข้อที่ 12 นะครับ จงหาว่าจำนวนที่มากกว่า 250 แต่น้อยกว่า 325 และหารด้วย 60 แล้วเหลือเศษมากที่สุดคือจำนวนใดนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเกิดหารด้วย 60 นะครับ ก็จะมีนะครับ 60 คูณ 4 ได้ 240 นะครับ ซึ่งก็ไม่อยู่ในข่ายนะครับ ต้องมากกว่า 250 60 คูณ 5 ได้ 300อันนี้ก็อยู่ในข่ายนะครับ 60 คูณ 6 ได้ 360 ก็ไม่อยู่ในข่าย ดังนั้นนะครับ ตัวที่อยู่ในข่ายก็คือนะครับ 60 คูณ 5 ครับ 60 คูณ 5 ได้ 300 แต่ต้องการเศษมากที่สุดก็ต้องหย่อนจาก 300 เนี่ยครับไปเพียงแค่ 1 ตัวนะครับ ดังนั้นค่าน้อยกว่า 300 นะครับก็คือ 299 ครับ 299 นะครับจะได้เศษมากที่สุดนะครับ เพราะว่า 299 หาร 60 จะได้ 4 เศษ 59 จำนวนนั้นก็คือ 299 ครับ ตอบคือ 299 ทีนี้มาดูที่ข้อที่ 13 บริษัทเครื่องสำอางส่งออกนะครับ เพิ่มขึ้นเท่าๆกันทุกปี โดยปี 2553 ส่งออกไป 25 ล้าน ปี 2563 ส่งออกไป 80 ล้าน ถ้ารายได้จากการส่งออกของบริษัทนี้ยังคงเพิ่มขึ้นเท่าๆกันทุกปี ข้อใดเป็นปีแรกที่รายได้การส่งออกมากกว่า 100 ล้านนะครับ ปี 53 ส่งออก 25 ปี 63 ส่งออก 80 ล้านนะครับ ดังนั้น 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นไป 55 ล้าน หรือเฉลี่ย 5.5 ล้านต่อปีนะครับ ทีนี้ ถ้าต้องการทะลุที่100 ล้านก็ขาดอีก 20 ครับ ขาดอีก 20 นะครับ ดังนั้นถ้าเรา 4 คูณ 5.5 จะได้ 22 ล้านนะครับ ซึ่ง จะเกินนะครับทะลุ100 ล้านพอดีนะครับ ดังนั้นก็อีก 4 ปีครับ ปี 2563 บวก 4 ก็ได้ 2567 นะครับ 2563 บวก 4 ได้ 2567 ดังนั้นมันจะตรงกับข้อ 2 นะครับ ก็คือพศ 2567 คำตอบก็คือ 2 ครับ มาดูข้อที่ 14 นะครับ 14 นั้นเป็นการแข่งไตรกีฬา เป็นการแข่งกีฬา 3 ประเภทต่อเนื่องกันโดยไม่หยุดพักประกอบด้วยว่ายน้ำ 1 กิโลเมตร 50 เมตร ปั่นจักรยาน 40 กิโล และวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตรนะครับ ข้อมูลไตรกีฬาของนักกีฬาคนหนึ่งเข้าร่วมแข่งขันไตรกีฬารายการดังนี้ นะครับ เวลาออกจากจุดเริ่มต้นก็คือ 8:20 น.ระยะเวลาที่ว่ายน้ำก็ 43 นาที 38 วิ ระยะเวลาในการปั่นอันนี้ถามครับ ยังไม่ได้คำตอบนะ เดี๋ยวต้องหา ระยะเวลาในการวิ่งนะครับ 1 ชั่วโมง 26 นาที และก็ 54 วินาที เข้าถึงเส้นชัย 11:55 นาที และก็ 17 วินะครับ ทีนี้นะครับ เข้าถึงเส้นชัยก็ 11:55 17 วิ เริ่มต้นนะครับ 8:25 นาทีนะครับ ดังนั้นใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 7 วิตัวนี้ก็ยกลงมาครับ 55 ลบ 25 ก็ได้ 30 นะครับ 11 ลบ 8 ก็ได้ 3 ดังนั้นนะครับ เขาใช้เวลาไปทั้งหมด 3 ชั่วโมง 30 นาที 17 วินาทีนะครับ ทีนี้ว่ายน้ำไป 43 วินาที43 นาที 38 วิ ว่ายน้ำนะครับ 43 นาที 38 วิ วิ่งไป 1 ชั่วโมง 26 นาที 54 วินะครับ ทีนี้รวมว่ายน้ำกับวิ่งก่อนนะครับ 38 บวกกับ 54 นะครับ ก็จะได้นาทีหนึ่งกับอีก 32 วินะครับ ได้ 1 นาทีกับ 32 วิ จากนั้นมารวมตัวที่ถัดมาครับ ก็ 43 บวก 26 นะครับ 43 บวก 26 กับบวก 1 นะครับ ที่ทดมาจากวินาทีนะครับ ก็จะได้ 70 นะครับ 70 ลบ 60 ก็เหลือ 10 นะครับ ดังนั้นนะครับ ก็จะได้เป็น 10 แล้วก็ทดชั่วโมงไป 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็เป็น 1 บวกกับตัวทดก็เป็น 2 ชั่วโมง ดังนั้นใช้เวลาวิ่งไป 2 ชั่วโมง ใช้เวลาว่ายน้ำและวิ่งไป 2 ชั่วโมง 10 นาที 32 วินาทีนะครับ อันนี้เราก็รู้เวลาของ 2 กีฬาแล้วเหลือเฉพาะปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานทำยังไงครับ ก็เอาตัวนี้ตั้งแล้วหารด้วยตัวนี้ลบด้วยตัวนี้ครับ เอาเวลาตัวนี้ตั้งแล้วลบด้วยตัวนี้นะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับเราก็ดูที่วินาทีก่อนนะครับ วินาทีนั้นนะครับ จะเห็นว่ามี 17 วินะครับ ลบด้วยเท่าไหร่ครับ 32 ไม่ได้ ก็ต้องไปยืมนาทีจากข้างหน้ามานะครับ ก็จะเป็น 17 บวก 60 ลบ 32 ได้ 45 ครับ ดังนั้นเวลาก็จะเหลือ 45 นะครับ 45 วินาที จากนั้นมาคำนวณตัวนาทีครับ นาทีเดิมคือ 30 ลบด้วย 10 นะครับ แล้วก็มีตัวที่ยืมไปเมื่อกี้นะครับ อีก 1 ก็จะเป็น 30 ลบ 1 นะครับ บวกด้วย 10 1 บวก 10 ก็ได้ 11 นะครับ 30 ลบ 11 ได้ 19 นะครับ ดังนั้นก็เป็น 19 นาที ทีนี้ชั่วโมงล่ะนะครับ 3 ลบ 2 ก็เหลือ 1 ครับ ดังนั้นใช้เวลาไป 1 ชั่วโมง 19 นาที 45 วินาทีนะครับ อันนี้ก็คือการคำนวณเวลานะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้วเขาก็ให้บวกกันนะครับ1บวก19บวก45 ได้ 65 คำตอบจำนวนนั้นก็คือ 65 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 15 นักเรียนทุกคนในห้องเรียนหนึ่งตกลงกันว่าจะนำดินสอมาแจกให้เพื่อนในห้องคนละ1แท่งโดยแต่ละคนนำดินสอมาจำนวนพอดีกับจำนวนที่ต้องแจกนะครับ และจะไม่นำดินสอที่ได้รับแจกจากเพื่อนไปแจกให้เพื่อนคนอื่นต่อ ถ้าโทนี่เป็นนักเรียนในห้องนี้ แล้วนำดินสอทั้งหมดนะครับ 24 แท่ง จงหาว่านักเรียนดินสอทั้งหมดที่นักเรียนในห้องนี้นำมาแจกเพื่อนเป็นเท่าไหร่นะครับ โทนี่นะครับแจกดินสอ 24 แท่งให้เพื่อน 24 คน ดังนั้นในห้องเรียนจะมีโทนี่กับเพื่อน 24 คนรวมกัน 25 ครับ ทั้งหมดมี 25 คน เอามา 24 แท่งก็รวมทั้งหมด 600 แท่งครับ คำตอบก็คือ 600 ครับ มาดูข้อที่ 16 นะครับ มีลูกแก้วอยู่จำนวนหนึ่งมากกว่า 60 แต่น้อยกว่า 80 ถ้าแบ่งใส่ถุงถุงละ 5 ลูกจะเศษ 3 ครับ เศษ 3 นะครับ ดังนั้นถ้าแบ่ง 5 ลูกเท่าๆกันและเศษ 3 ในช่วงที่เป็นไปได้ก็จะมี 63 68 นะครับ 60 73 แล้วก็ 78 นะครับ มีตัวเลขอยู่ 4 ตัวนะครับ ที่อยู่ระหว่าง 60 กับ 80 ก็มี 63 68 73 78 จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดเขาบอกว่าแบ่งเป็นถุงละ 6 ลูกเศษ 2 ครับ ถ้าแบ่ง 6 ลูกจะเศษ 2 นะครับ ดังนั้นนะครับ 6 ลูกนะครับ เศษ 2 ที่เป็นไปได้ก็จะเปลี่ยน 62 68 กับ 74 นะครับ ทีนี้ตัวเลขที่สอดคล้องกันก็คือ 68 ครับ 68 นะครับคำตอบจำนวนนั้นก็คือเขามีลูกแก้วทั้งหมด 68 ลูกนะครับ 68 ลูก ทีนี้ไอการที่จะดูว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือต้องอยู่ระหว่าง 6 ถึง 80 นะครับ เช่น 6 ถุงนะครับ 6 ถุงเนี่ยจะเข้าใกล้มากกว่า 60 ก็คือถุง 10 ถุงอะถุงละ 6 ลูกนะครับ 10 ถุงถุงละ 6 ลูกก็ 60 นะครับ ดังนั้นบอกว่าเศษ 2 ก็เป็น 62 นี่คือตัวอย่างนะครับ ในการคำนวณตัวเลขที่เป็นไปได้นะครับ ก็หมายความว่าเอาจำนวนถุงนะครับ คูณด้วย อย่างเช่นตัวนี้ 60 นะครับ อันนี้ 6 ถุง ถุงละ 6 ลูก 60 ก็ 10 ถุงครับ6คูณ10 ได้ 60 นะครับ บวกเศษ 2 ก็คือ 62 นะครับ ส่วนตัวอื่นก็เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นนะครับ6คูณ11 ได้ 66 นะครับ แล้วก็บวก 2 ก็เป็น 68 นะครับ ส่วน12 ถุงถ้าเกิด 12 ถุงก็เป็น6คูณ12 ก็ได้ 72 บวกเศษ 2 ก็ได้ 74 นะครับ ตัวอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการคำนวณ ทีนี้มาดูข้อที่ 17 ข้อที่ 17 นั้น ถ้าผลรวมของน้ำหนักรอนกับโรสเท่ากับ 72 กิโลนะครับ ผลน้ำหนักของโรสกับริกเท่ากับ 68 น้ำหนักรวมของรอนกับริกเท่ากับ 69 จงหาผลรวมของน้ำหนักรอน โรสริกนะครับ เป็นกี่กิโลกรัมนะครับ ให้รอนคือ A ให้โรสคือ B แล้วก็ริกก็คือ C นะครับ ตัวแรกก็คือ A กับ B นะครับ A กับ B นะครับ ก็คือตัวนี้นะรอนกับโรสนะครับ ได้ 72,000 กรัมนะครับ 72,000 กรัม แล้วก็โรสกับริกก็ B คูณ C B บวก C ได้ 68 68,000 นะครับ A บวก C ได้ 69,000 นะครับ เขาถามบอกน้ำหนักรวมรอนโรสริกนะครับ เขาไม่ได้ถามตัวใดตัวหนึ่งนะเขานับถามน้ำหนักรวม ทีนี้ เราจะสังเกตดูนะครับ สมการที่เขาให้มา 3 สมการนั้นนะครับ จะเห็นว่ามี A อยู่ 2 มี B อยู่ 2 มี C อยู่ 2 ก็จับมันรวมทั้งหมดเลยนะครับ เอา 3 สมการนั้นรวมกันทั้งหมดเลยนะครับละ A บวก A ก็ได้ 2A B บวก B ได้ 2B C บวก C ได้ 2C แล้วก็จำนวนน้ำหนักทั้งหมดก็รวมกันเลยครับ นะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้ รวมกันเนี่ยนะครับ อันนี้ผมปรับเป็นกิโลแล้วนะครับก็คือเนื่องจากตัวเลขมันเยอะนะครับ ปรับเป็นกิโลนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ 50 50 บวกกันเป็น 100 นะครับ 100จากนั้นนะครับตัวนี้ 3 กับ 6 ก็รวมเป็น พันกรัมนะครับ ก็ปัดเป็นกิโลนะครับ ก็เอา 72 บวก 68 บวก 69 แล้วบวกตัวทดอีก 1 นะครับ 72 นะครับ บวก 68 บวก 69 นะครับ แล้วก็บวกตัวทดอีกตัวหนึ่งได้ 210 นะครับกิโลกรัมนะครับ 210 กิโลกรัมเอา 2 หารทั้งหมดครับ เพราะว่าตัวนี้มี 2 2 2 ก็จะได้ a บวก b บวก c เท่ากับ 105 นะครับกิโลกรัมนะครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อเราหาร 2 ทั้งหมดเราก็จะได้นะครับน้ำหนักของรอนโรสลิกนะครับรอนโรสลิกรวมกันได้ 105 กิโลกรัมครับคำตอบก็คือ 105 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 18 บอกสร้างจำนวนตามเงื่อนไขต่อไปนี้เป็นจำนวนเลข 7 หลักนะ7หลักนะ 9 9 9 9 9นะเป็นตัวเลขที่เยอะสุดนะเพราะเขาอยากจะได้ตัวเลขเยอะสุด มีตัวเลขโดดนะฮะ0อยู่ 4 ตัวนะครับ0 4 ตัวแล้วอยากให้มันค่าเยอะสุดก็ต้องเอา0ไว้ข้างหลังครับ นะครับเติม0ไปข้างหลัง 4 ตัวตามเงื่อนไข 2 มีเลข 4 อยู่ 1 ตัวนะครับเลข 4 เป็นน้อยกว่า 9 นะก็ต้องมาอยู่ด้านหน้า 0 นะครับเพราะ 0 ถูกบังคับแล้วต้องมี 4 ตัว ดังนั้นตัวเลข 4 ก็บังคับอีกตัวหนึ่ง ก็นะครับเอา 4 มาใส่ตัวนี้นะครับนะ ถัดมาเลขโดดหลักล้านมากกว่าหลักพันอยู่ 4 ครับ เลขโดดหลักล้านมากกว่าหลักพันอยู่ 4 นะครับตัวนี้มากกว่าหลักพันอยู่ 4 ทีนี้นะครับเดิมมันเป็น 0 ใช่ไหมแต่ถูกบังคับว่าจะต้องมีตัวเลขแล้วนะครับดังนั้นนะครับ9นะครับมากกว่า น้อยเอา 9 มาลบ 4 ก็จะได้ 5 นะครับดังนั้นหลักพันต้องเป็นเลข 5 ครับ เลข 5 ทีนี้พอ 5 มาแทน 0 ตรงนี้ต้องขยับ 0 มาอีกตัวหนึ่งครับ ต้องขยับ 0 มาก็จะได้ 9,405,000 ครับ 9,405,000 ก็คือตัวเลขที่มากที่สุดตามเงื่อนไข ทีนี้อันดับ 2 ล่ะ อันดับ 2 ก็คือนะครับ ขยับนะครับ 0 กับ 4 นะครับเพราะตัว 5 กับ 9 กับ 5 ตัวนี้เป็นตัวตึงนะ <laughs> เป็นตัวตึงหมายความว่าถูกบังคับจะต้องใช้ 9 กับ 5 นะ 1 9 ทำให้ตัวเลขเยอะที่สุด 5 ก็คือตามเงื่อนไขนะครับแล้วก็ถูกบังคับว่าต้องมี 0 กับ 4 ด้วยนะครับดังนั้นสลับกันนะครับก็เอาเป็น อันดับ 1 นะครับตัวจำนวนที่มีค่ามากสุดก็คือ 9,405,000 มากอันดับ 2 ก็คือ 9,045,000 นะครับผลต่างของ 2จำนวนก็คือ 360,000 นะครับตรงกับข้อ 1 นะครับตอบ 1 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 19 นะครับมีน้ำ 4 ลิตรนะครับ ริชาร์ดมีน้ำ 4 ลิตรนะครับเจอรี่มี 3 ลิตร 500 มิลลิลิตรนะครับ ริชาร์ดใช้น้ำตัวเองไป 1,200 มิลลิลิตรนะครับ เจอรี่เห็นเช่นนั้นก็แบ่งน้ำให้ริชาร์ดไปจำนวนหนึ่งหลังจากแบ่งแล้วพบว่าทั้งสองมีปริมาณน้ำเท่ากันนะครับริชาร์ดมีอยู่นะครับ4 ลิตรก็คือ 4,000 มิลลิลิตรใช้น้ำไป 1,200 มิลลิลิตรดังนั้นริชาร์ดจะเหลือน้ำอยู่ 4,000 ลบ 2,200 ก็เหลือ 2,800 มิลลิลิตรนะครับเจอรี่มีอยู่ 350 นะครับ รวมกันทั้งสองคนก็จะมี 28 กับ 3,000 2,800 กับ 3,500 นะครับรวมกันได้ 6,300 นะฮะรวมกันได้ทีนี้นะครับถ้าหาร 2 ก็จะได้คนละ 3,150 นะครับ คนแบ่งเท่ากันก็ 3,150 ทีนี้นะครับ เจอรี่มี 3,100 3,500 ครับ แล้วจะต้องแบ่งแล้วให้มันเท่ากันก็ต้องเอา นะครับ 3,150 นะครับ ไปลบ 1,200 นะครับ 2,800 นะครับ ต้องเติมน้ำให้ริชาร์ดไปอีก 350 มิลลิลิตรนะครับ เราเอานะครับค่าเฉลี่ยก็คือ 3,150 ไปลบปริมาณน้ำที่ริชาร์ดเหลือนะครับ ก็คือ 2,800 เอา 3,100 ลบด้วย 2,800 ก็ได้ 3,000 เอ้ย 350 ครับคำตอบก็คือเจอรี่แบ่งน้ำให้ริชาร์ดไป 350 มิลลิลิตรครับ มาดูข้อที่ 20 นะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชาย 320 มีนักเรียนหญิง 315 แจกปากกาคนละ 1 ด้ามนะครับ โดยไป ซื้อจากร้าน A กับ B นะครับ ร้าน 2 ร้านนี้ขายห่อเป็นห่อแบบไม่แบ่งขายเป็นด้ามนะครับ ครูมีข้อมูลดังนี้นะครับ ร้าน A นะขาย ห่อละ 10 ด้าม ราคา 145 ร้าน B ขายห่อละ 30 ด้าม 430 นะครับ นักเรียนทั้งหมดก็นะครับ 320 บวก 315 ได้ 635 คน ทีนี้นะครับ 365 คนนะครับ ถ้าไปซื้อร้าน A ก็ต้องซื้อ 10 ห่อครับ เพราะ 10 ห่อจะได้ 60 640 นะครับ พอดีครบจำนวนนะครับ ก็ซื้อ นะ10 64 ห่อนะครับ ได้ 640 ด้าม ทีนี้ 64 ห่อ ห่อละ 145 ก็ได้ 9,280 นะครับ ส่วนร้าน B นะครับ ร้าน B นั้นห่อละ 30 ครับ ห่อละ 30 ตัวนี้จะต้องใช้อยู่เท่าไหร่ครับ 30นะครับห่อละ 30 ต้องใช้อยู่ 22 ห่อครับ 22 ห่อคูณ 30 ได้ 660 ด้ามนะครับ ซื้อน้อยกว่านี้ไม่ได้นะครับ ต้องซื้อ 22 ห่อ ห่อละ 30 ก็จะได้ 660 ด้ามนะครับ ทีนี้ 22 ห่อนี่ราคาห่อละ 430 ครับ 22 คูณ 430 ก็ได้ 4 9,460 นะครับ 9,460 นะครับ มากกว่า 9,280 อยู่ 180 ดังนั้นผลต่างที่ต้องการทราบก็คือ 180 ครับ นี่คือคำตอบของข้อ 20 ในส่วนข้อสอบระดับกลางนะครับ ของข้อสอบ TEDET ในปีพศ 2564 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ